หลังจากเป็นประจำเดือนไปแล้วหลังจากเป็นประจำเดือนไปแล้วหมดแล้วนะคะ3 ถึง 7 วัน 3 ถึง 7 วันนะคะ ก็ประมาณวันที่ 10 ก็ได้เนาะ คนฉีดยาคุมมีเมนไหม ไม่มี คนเฒ่าๆ65 ปีมีเมนไหม ไม่มี
ผิวมะกรูดมันผูกขาดใช่ไหมครับเขาก็หมอผิวส้มมันก็เรียบเลย ยิ่งส้มอะไรนะ แล้วก็ไอ้ส้มไอ้เขาเรียกว่าส้มอะไรนะส้มสายน้ำผึ้งน่ะ นั่นนี่มันเรียบเนียนหมอเลยบอกว่าดูผิวมะกรูดไปแล้วกันเพราะผิวมะกรูดมันผูกขาดเนาะ มีหัวนมบุ๋มมีเลือดออก ทางหัวนม บางคนถ้าเจอเหมือนนมออกอ่ะเหมือนน้ำนมออก ตรวจทุกวันไหม ได้ให้ตรวจทุกวันยกมือขึ้น โอ้เก่งมากจริงๆจริงๆแล้วตรวจทุกวันให้ตรวจทุกวันเลยครับ ถามว่าเราตรวจทุกวันได้ไหม เราอาบน้ำทุกวันไหม อาบน้ำบางคนอาบน้ำวันละ3 เวลาด้วยซ้ำ เนาะ นะครับแค่เราตรวจเวลาเดียวน่ะอาบน้ำ ตอนอาบน้ำได้คือมันเป็นการป้องกันที่จะไม่ให้เกิดใช่ไหมครับถ้ามันเป็นแล้วน่ะเสียตังค์เยอะไหม นั่นแหละมันมีผลตามมาต่อในสมาชิกครอบครัวต่อ คนรอบข้างเศรษฐฐานะค่ารถค่าน้ำมันค่าอยู่ค่ากินเยอะแยะเจอนะครับเพราะเราอย่างที่หมอบอกว่าเรารู้ดีที่สุด ว่าของเราตรงไหนไม่มีตุ่มไม่มี ทางซ้ายเป็นไงครับใหญ่ไหม นั่นเห็นไหม อันนี้ล่ะ เห็นอะไรไหม ต่อหมอเจนนะครับทีนี้ พอเราตรวจเจอก้อนเนี่ย หรือแพทย์ตรวจเนี่ย ก้อนแบบไหนที่มันจะบอกว่าเอาไม่ดีแล้วล่ะ นะครับมีโอกาสเป็นเนื้อร้ายไหม ฮะ ฮะ ต้องนี่ต่อไปนี้นะครับจำเลยนะเคยคำเจอก้อน เราเห็นก้อนไหมเคยคำเจอก้อนไหมครับดูรู้สึกเป็นก้อนเนาะ มอง ทีนี้พอก้อนเสร็จปั๊บเนี่ยถ้าก้อนมันมนมน หมายถึงว่าเอ๊ะมันขอบเรียบเรียบ ขอบเรียบเรียบแต่เราต้องไปหาหมอนะครับทีนี้ มันติดกับเนื้อรอบๆข้างคือมันเรียกเขาเรียกมันฝังนะครับก็คือเวลาเราจับอะคำมันก็อยู่ที่เดิม มันไม่ไปไหนเลยนะครับแล้วแต่ว่าถ้าอีกก้อนอีกลักษณะหนึ่ง มันก็จะเคลื่อน จับอยู่ตรงนี้มันก็เคลื่อนก้อนที่มันไม่ดีคือมันจะฝังเลย มันแน่นมันอยู่กับที่ใช่มันอยู่กับที่นะครับ ทีนี้บริเวณ ต่อมน้ำเหลืองบวมร่วมด้วยพวกนี้พอต่อมน้ำเหลืองบวมนะครับมันจะทำให้ มีไข้ นะครับเป็นไข้ปวดหัวตัวร้อนแล้วก็คือตรวจได้คอมพิวเตอร์นะครับเห็นไหมก็จะมีเอานมตั้งไว้กระถางนะครับแล้วก็เอาแม่นกดลงหนีบลง เนาะแล้วมันก็จะมีสายออกอย่างนี้นะครับไอ้ก้อนดำๆเห็นไหม ก้อน นะครับลองใครเคยทำหมอกุ้ม หมอกุ้มทำใช่ไหม นะโอเค คือพาแม่ไปทำแล้วนะครับแม่บอกถามแม่แม่เจ็บไหมมันก็เจ็บนิดนึงแต่มันไม่ได้เจ็บมากเพราะว่าผมจะ follow up แม่ทุกปีเนื่องจากว่าแกไปเจอ บ้านเราเรียกว่านมไม่แตกอ่ะ เป็นไหมครับไหนใครเป็น ที่แบบแข็งแข็งพอจับเจอเลยไปตรวจซะ นะครับไปตรวจซะแต่ถามว่าเป็นไหมไม่ได้เป็นแต่ไหมครับ มันอักเสบมันเห็นแดงๆไหมครับ นั่นแหละผ่านหัวแจ้ง นี่ ที่บอกเห็นไหมครับการเจาะชิ้นเนื้อตรวจวิธีการตรวจของหมอกี่ระยะนะมีกี่ระยะมะเร็งเต้านม กี่ระยะกี่ระยะครับ สี่ระยะระยะเริ่มแรกเห็นไหมครับเจอก้อน เนาะระยะที่สองมันจะมีต่อมน้ำเหลืองบริเวณอื่นบวมร่วมด้วยอย่างเงี้ยครับเห็นไหมบริเวณรักแร้เห็นไหมครับ stage ที่สามเจอหลายที่ไหม เริ่มแล้ว นี่คือระยะที่สี่นะครับ ต่อครับหมอแจ้ง ผ่านเลย
ก็มานั่งที่นะครับเดี๋ยวอีกสัก10 นาทีท่านสาธารณสุขอำเภอจะมาพบปะกับพวกเรานะครับ
ครับ
เอาวันใดวันหนึ่งได้ทุกวันที่1ทุกวันที่10ทุกวันที่16ทุกวันที่30ก็ได้ให้ตั้งขึ้นมาวันหนึ่งอย่างน้อยเดือนหนึ่งจะต้องตรวจ1ครั้งนะคะ อันนี้ฝากไว้ด้วยเนาะ
อักเสบติดเชื้อ นะเช่นเรามีแผลที่เท้า แผลที่เท้าต่อมน้ำเหลืองตรงไหนโต ขาหนีบ เราเรียกว่าอะไรคะ เขาเรียกว่า
สามท่านะทีนี้เวลาคลำ ยังไงคะ เวลาคลำนะ เลื่อนมืออย่างนี้นะ ค่อยเลื่อนไปนะคะเลื่อนไปนะ เลื่อนไปนะยกได้ไหม เล็กๆถ้าจะ
เอาจากมันผิดปกติหลายอัน
3 นิ้ว 3 นิ้วห้ามยกห้ามยกค่ะห้ามยก
ที่เตกระดาษลอกไปเนี่ยให้เขียนว่าเราทำครบตำแหน่งไหนเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราทำถูกต้องไหมนะคะ ทีนี้
อ่ะเดี๋ยวยกมือมาก่อน ยกมือมาทำสามนิ้วก่อน เออ อ่ะเบาๆก่อนขั้นแรก เออ มีอะไรตรงผิวมันไหม
มันลื่นดีเนาะ
กลาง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 ๆแต่ไม่ มาแบบไหนฝามันอยู่ไหนฝาอยู่ไหน
ทำไปกับนี่เลยเด้อทำเลยสุดเลย
เต่าหนึ่งหลายพัน
เนาะ
นี่ยืมมาจากจังหวัดนะคะเนี่ยเต้านมยืมมาจากสสจ
แล้วปูดูถูกไหมแบบนั้น
เนี่ย
เดี๋ยวมันเจอเหนียว ทาแบบนี้มันลื่น รูปคักๆเนี่ย
ของโรงเรียนจะเชี่ยวชาญเพราะว่ารอบที่แล้วรับนิเทศเนาะปีที่แล้วรับนิเทศมะเร็งเต้านม สาธารณสุขจังหวัดของโรงเรียนอ่ะ ปีที่แล้วอนามัยของโรงเรียนรับนิเทศจังหวัดมานิเทศอนามัยของโรงเรียน มีเพลง
ตั้งหน้าตั้งตา ทำแบบนี้นะคะ ตั้งหน้าตั้งตาครับ พอไปลองทำอะไปทำอะเมียบอกแม่มาตรวจที่วันนี้
งานหนักเองเนี่ย
เจ้าน้ำตาล
เขาแนะนำ
ว่าถ้าก้อนผิดปกติ จะเป็นก้ แข็ง ไม่ จะเป็นใช่ก้อนมันจะแข็งแล้วจะ ไม่เลื่อน แต่ของหมอมันเลื่อนแล้วมันก็เป็นก้อนเล็กๆประมาณแค่นี้
แบบบีบมันจะ
แต่ด้วยความที่เราเจอก้อน หมอก็ไม่สบายใจเอาเว้ยโทรหาเพื่อนที่อยู่โรงพยาบาลมหาราชที่เกี่ยวกับ
วัดเลยไปเจอสองก้อนเลย สามอันนี้หัวนม
มองด้วยตาเปล่า แต่ว่าคำ ประมาณแค่นี้ คำไปเจอนิดนึง ไม่สบายใจ โรคจิตคนเราเนาะมันต้องหาอะไรที่